กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพามาในแนวทางนะคะ แนวทางสายด่วนนะคะ สายด่วนนะ สายไหมสายด่วนนะคะ สายไหมสายด่วนสายใหม่นะคะ แนวทางแอดมิน <coughs> จะให้น้อยมากนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ก็จะมี 21 นะคะ 56 43 นะคะสำหรับตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะเป็น 32 แล้วก็จะเป็น 39 นะคะทำไมไม่ค่อยชัดเลยพี่น้อง นี่ก็อย่าลืมแปลงร่างนะคะ 59 นะอันนี้ก็อย่าลืมแปลงร่าง 36 นะคะ เดี๋ยวแอดมินแถมเบิ้ลให้นะคะ อันนี้เป็นเบิ้ลเนาะ เบิ้ลนะคะ 22 แล้วก็ 55 นะคะ เบิ้ลอาจจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็นไหมพี่น้องคะตัวเล็ก แอดมินก็เขียนซะ แล้วก็ซูมกล้องซะ ใหญ่จนมองไม่เห็นแนวทางนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า